บ้านที่ไทย 20 ล้าน นาตาลี เกลโบวา สำหรับนาตาลี เกลโบวา เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์สประจำปี 2005 เป็นอีกหนึ่งมิสยูนิเวิร์สขวัญใจชาวไทย หลังจากใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยมานาน 10 กว่าปี ปัจจุบันนาตาลี เกลโบวา ตัดสินใจซื้อบ้านกลางกรุงกว่า 20 ล้านบาท พร้อมหอบครอบครัวมาปักหลักและใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองไทย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าอดีตนาตาลี เกลโบวา เคยสมรสกับบอล ภราดร ศรีชาพันธ์ นักกีฬาชื่อดังชาวไทย แต่ได้แยกทางกันไปด้วยเหตุผลส่วนตัว และในปัจจุบันนาตาลี เกลโบวา แต่งงานกับดีน เคลลี่ ชาวปานามา และมีบุตรสาวชื่อน้องมายา ซึ่งก่อนหน้านี้นาตาลี เกลโบวา เคยได้ให้เหตุผลที่ตั้งชื่อบุตรสาวว่านั่นเพราะมาจากอ่าวมายาเกาะพีพีของประเทศไทย ก่อนหน้านี้นาตาลี เกลโบวา เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าน้องมายาค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายมาก และตั้งใจให้บุตรสาวนั้นเรียน4ภาษาเลย โดยมีภาษาสเปนที่เรียนได้จากพ่อและภาษารัสเซียที่เรียนได้จากเธอ รวมถึงภาษาอังกฤษและภาษาไทยอีกด้วย และสำหรับนาตาลี เกลโบวา ปัจจุบันอายุ 39 ปี ชีวิตครอบครัวแม้เธอจะได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลมาแล้ว 10 ปี แต่ปัจจุบันเธอยังคงรักษารูปร่างได้อย่างดีเสมอ ภายหลังการประกวดนางงามจักรวาล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าจ้างให้นาตาลี เกลโบวา เป็นตัวแทนเผยวัฒนธรรมของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวมีการถ่ายภาพยนตร์และโฆษณาพร้อมกับครอบครัวของนาตาลี เผยแพร่วัฒนธรรมการไหว้ออกเผยในประเทศต่างๆอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นาตาลี เกลโบวา ก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตปัจจุบันในมุมมองการรับหน้าที่รับบทคุณแม่ไว้ว่า การเป็นแม่น้องมายาคือที่สุดของชีวิตแล้วน้องคลอดที่ประเทศไทยแต่สัญชาติแคนาดาและปานามา ส่วนโตขึ้นน้องจะประกวดนางงาม ตามรอยคุณแม่ก็แล้วแต่น้องเลย และพร้อม support เต็มที่ และถึงแม้ไม่ได้เกิดที่เมืองไทย แต่นาตาลี เกลโบวา ก็หลงรักความเป็นไทยเอามากๆ เพราะตั้งแต่เจ้าตัวเดินทางมาประกวด และได้รับตำแหน่งนาตาลีก็หลงเสน่ห์เมืองไทยถึงขนาดย้ายมาอยู่ที่นี่ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ